สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Honda CRV G สี่ นะครับ สองจุดสี่ ตัวท็อปนะครับ มี Paddle Shift นะครับ เวลาเปลี่ยนจอ Android เนี่ย ก็จะมีปัญหาว่านาฬิกาตรงไอมิดเนี่ยตั้งไม่ได้นะครับผม วันนี้นะครับเราทำเป็นคันแรกนะครับและเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ทำให้สามารถตั้งนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงขึ้นที่ไอมิดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแรมหก รอม ร้อยยี่สิบแปด นะครับผม จะลื่นเร็วมาก อันนี้ตัวท็อปสุดละนะครับ ง่ายๆครับมาดูนะครับ เปิด Google Map หนึ่ง สอง ประมาณหนึ่งวิหน่อยๆก็จะขึ้นมาหมดละ ไปมาต่อ YouTube นะฮะ YouTube หนึ่ง อ่า หนึ่งมาปุ๊บมาละครับ โอเค แบ่งสองหน้าจอทุกอย่างปกติ อ่า ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับ อ่า ฟังเพลงผ่านจูบลื่นมากครับผม เป็น สองจุดสี่ นะครับ ย้ำว่า สองจุดสี่ นะครับ ดูไอมิดนะครับเป็นแบบนี้ ตั้งค่านาฬิกาได้ ซิงนาฬิกาได้นะครับ ตรง สิบห้าจุดห้าหนึ่ง สิบห้าจุดห้าหนึ่ง นะครับ